ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่ไอมาจัดสบู่นะคะ มาเอาสบู่มาเพราะว่าลูกค้าทักเข้ามาเยอะค่ะเรื่องสบู่ค่ะ คุณแม่ก็เลยสั่งสบู่กำลังได้มาค่ะ เป็นสบู่ฟ้าทลายโจรค่ะ เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ คุณแม่กำลังได้มานะคะ ฟ้าทลายโจรค่ะ ค่ะลักษณะก้อนสีเขียวสี่เหลี่ยมสีเขียวนะคะ ค่ะคุณแม่กำลังสั่งของนานแล้วค่ะ สั่งของไม่ค่อยได้ค่ะ เขาบอกว่ามันหมดแล้วมันไม่พอกันด้วยค่ะ คุณแม่สั่งมาเป็นลังเป็นกล่องเลยนะคะ สบู่ฟ้าทลายโจรใช้ดีบอกต่อค่ะ ฝ้ากระจุดด่างดำลบเลือนหายไปค่ะ ฟ้าทลายโจรเป็นลักษณะมาในสมุนไพรนะคะ เป็นสมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะ ถ้าเป็นยาก็รักษาโรคโควิดช่วงนั้นก็ดีมากค่ะ ได้ฟ้าทลายโจรรักษาโรคโควิด หายค่ะ ไล่โควิดออกจากประเทศไทยไปเลยค่ะ ไม่มีอีกแล้วค่ะ แล้วก็มาเป็นลักษณะก้อนเป็นก้อนสบู่นะคะทำมาเป็นลักษณะก้อนสบู่ค่ะ แล้วก็ใช้ดีมากค่ะ คุณแม่ไม่เคยขาดนะคะ คุณแม่จะสั่งมาตลอดสั่งมาทีละลังค่ะกำลังได้มา สั่งเกือบพอเดือนนะคะ คุณแม่สั่งมาเป็นลังไว้เลยค่ะ เพราะว่ากลัวมันขาดสต็อกค่ะ ไม่ให้ของขาดนะคะ ค่ะฝ้ากระจุดด่างดำและก็เป็นสิวค่ะ สิว สิวพวกสิวหัวใหญ่ๆนะคะ ค่ะใช้ดีมากค่ะ พวกสิวค่ะ ค่ะล้างหน้าค่ะนี่ค่ะ เป็นก้อนลักษณะสีเขียวแบบนี้นะคะ สี่เหลี่ยมนะคะ ค่ะถ้าคนไหนเป็นสิวสิวมากค่ะ สิวเสี้ยนสิวหัวอักเสบนะคะ เพราะว่าสิวพวกหัวใหญ่ๆหน้าจะบวมเป็นปูดเป็นปูดนะคะ เพราะว่ามันอักเสบค่ะ ถ้าฟ้าทลายโจรจะรักษาโรคอักเสบนะคะ เกี่ยวแก่กับอักเสบนะคะ ผิวหนังอักเสบค่ะ เราถูค่ะ วนวนวนในใบหน้าค่ะ ล้างหน้าแค่สองสามวันค่ะ สองสามครั้งค่ะ สิวนี่ค่ะจะหลุดออกไปเลยนะคะ หัวสิวจะหลุดออกไปเลยนะคะ และเป็นกระค่ะ เป็น เป็นฝ้ากระจุดด่างดำก็หายลบเลือนหายจางหายนะคะ คุณแม่ใช้ดีบอกต่อนะคะ คุณแม่ใช้มา สิบสอง ปีแล้วค่ะ คุณแม่จะไม่ให้ขาดนะคะ ขาดอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่ามันเป็นของดีบอกต่อค่ะ ลูกค้าคุณแม่แนะนำไปลูกค้าก็เอามาใช้เยอะเหมือนกันนะคะ ค่ะสั่งทีละโหลทีละครึ่งโหลค่ะ แต่ละเจ้าค่ะ เพราะว่าดีจริงๆค่ะ คุณแม่ไม่ใช่คุณแม่พูดเกินไปค่ะ เป็นของดีจริงๆค่ะ ยอมรับเลยค่ะ สบู่พวกนี้ค่ะ ประเทศญี่ปุ่นเอาออกไปใช้นะคะ สบู่พวกนี้ค่ะ ส่งไปประเทศญี่ปุ่นก็ส่งนะคะ เป็นสบู่ฟ้าทลายโจร ถ้าเป็นกลากเป็นเกลื้อนค่ะ ถูแบบนี้ค่ะ เนี่ยคุณแม่สาธิตให้ดูนะคะ สบู่พวกนี้คุณแม่สาธิตค่ะ หลังมือนะคะ ถ้าคนไหนจะเอาไปขายนะคะ ค่ะ เอาหลังมือค่ะ ลูบค่ะ สบู่ทั่วไปไม่มีคำว่าลูบไปนะคะ ในท้องตลาดค่ะ ลูบไม่ไปนะคะ ถ้าสาธิตให้ลูกค้าดูนะคะ เอาแตะเอาไปก้อนสบู่ไปแตะที่น้ำแล้วก็มาลูบลูบค่ะ แล้วก็มือเราลูบไปมันก็เป็นฟองค่ะ ฟองแบบนี้ค่ะ ฟองสบู่มันจะหายไปเลยนะคะ ค่ะ ฟองสบู่หาย ซึมเข้าไปในบริเวณผิวหนังของเราค่ะ ค่ะ แต่ถ้าสบู่อย่างอื่นมันจะเหนียวเหนอะหนะนะคะ แต่ถ้าสบู่พวกนี้ไม่เหนียวนะคะ ค่ะ ถ้ามันเหนียวมันจะลูบไม่ไปค่ะ ข้างใช้และข้างไม่ใช้ค่ะ จะสดใสกว่ากันค่ะ มันจะออกแบบธรรมชาติค่ะ หน้าที่เคยแพ้อย่างอื่นมานะคะ แพ้เครื่องสำอาง เอาสบู่พวกนี้ล้างออกไปเลยค่ะ ฟ้าทะลายโจรก้อนนี้นะคะ ค่ะล้างเครื่องสำอางออกนะคะ มันทำความสะอาดได้ล้ำลึกมากค่ะ เป็นสบู่สมุนไพรฟ้าทะลายโจรค่ะ ใช้ดีบอกต่อนะคะ ก้อนละหกสิบบาทค่ะ ค่ะอันนี้ก้อนละหกสิบบาท ข้างก้อนนี้เขาขายอยู่ประมาณเขาเขียนไว้เก้าสิบหกหรือเก้าสิบแปดนี่แหละค่ะ คุณแม่ก็ต้องใส่แว่นอีกแบบหนึ่งนะคะ แว่นหนังสือตัวเล็กอีก <laughs> สองสองระบบค่ะ คุณแม่ต้องใส่แว่นสองระบบนะคะ ค่ะ ผิวพรรณดีผิวพรรณสวยด้วยค่ะ ใช้สบู่พวกนี้นะคะ ค่ะ คุณแม่ใช้มาสิบสองปีนะคะ แต่คุณแม่ไม่มีกระนะคะ ค่ะมือของคุณแม่ไม่ใช่ค่ะ อวดผิวนะคะ สบู่ช่วยค่ะ สบู่ตัวนี้นี่แหละช่วยไม่ผิวไม่มีกระค่ะ ไม่มีกระจุดด่างดำนะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็หกสิบสามแล้วค่ะ แต่ไม่มีรอยกระแม้สักนิดเลยค่ะ ดูค่ะ สบู่พวกนี้ช่วยได้ดีจริงๆค่ะ ผิวทำให้ผิวสวยสดใสด้วยค่ะ ถ้าคนไหนเป็นกลากเป็นเกลื้อนนะคะ เอาไปถูแบบนี้แหละค่ะ ถูหมักๆแบบนี้แหละค่ะ ค่ะ ถู ถูหมักไว้ค่ะ ตื่นเช้ามาถึงค่อยไป มัน มันไม่ต้องไปล้างค่ะ ให้มันซึมเข้าไป ไปทำลายฆ่าเชื้อโรคค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมค่ะ สบู่ฟ้าทะลายโจรค่ะ สบู่ในท้องตลาดคุณแม่ทดลองแล้วค่ะ มันจะลูบไม่ไปค่ะ มันจะเหนียวฝืดเลยค่ะ และมันก็ไม่เป็นฟองแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ถ้าอากาศหนาวเย็นคุณแม่เอาทาเป็นครีม เป็น เป็นแทนครีมทาผิวเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มันไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยค่ะ ค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ มันจะลูบไปแล้วมันจะแห้งค่ะ แห้งไปแล้วก็มันจะเบาไปเลยค่ะ ค่ะ สวยมากค่ะ นี่ค่ะ ไม่มีกระจุดด่างดำเลยนะคะ ค่ะ ไม่ใช่คุณแม่อวดผิวนะคะ ราคาก้อนละหกสิบบาทค่ะ ราคาพวกนี้ขายต่อได้ค่ะ ค่ะ คุณแม่ไปเดินขายที่อยู่ที่ประเทศลาว คุณแม่ขายก้อนละร้อยนะคะ คุณแม่ผ่านการศึกมาทุกอย่างแล้วค่ะ คุณแม่ไปขายที่ประเทศลาว คุณแม่ขายได้เช้าละร้อยก้อนนะคะ สบู่พวกนี้ค่ะ ใช้ดีมากค่ะ ของดีบอกต่อค่ะ ค่ะ เป็นก้อนละหกสิบบาท ฟ้าทลายโจรค่ะ เรียกฟ้าทลายโจร กรากเกลื่อนหมักไว้เลยค่ะ สระผมก็ได้ค่ะ เป็นรังแคเยอะๆค่ะ มันเพราะว่ามันเป็นหนังศีรษะของเรามันอักเสบ มันถึงขึ้นรังแคค่ะ เอาสบู่พวกนี้แหละสระผมนะคะ มันจะทำให้ไม่มีรังแคค่ะ จะทำให้ดีมากค่ะ ทำให้รังแคหายไปเลยนะคะ ค่ะ สิวอักเสบ สิวเยอะๆอย่างนี้ก็ใช้ดีมากค่ะ หัวสิวประมาณ สองสาม วันจะยุบแล้วก็แห้งหายไปไม่มีสิวนะคะ เพราะว่ามันรักษาพวกเกี่ยวกับอักเสบนะคะ ฟ้าทลายโจรก้อนนี้ ใช้ดีมากค่ะ ค่ะก้อนสี่เหลี่ยมหอมด้วยค่ะ ทดลองก่อนสักสองก้อนก็ได้ค่ะ คุณแม่ส่งนะคะ ค่ะถ้าไประแบบถนอมนะคะเอามีดค่ะ มันจะนิ่มนะคะ สบู่พวกนี้ปาดไม่แตกนะคะเอามีดกรีดครึ่งค่ะ คุณแม่เคยแบ่งขายนะคะ ก้อนละห้าสิบบาทค่ะ แบ่งครึ่งนะคะ ขายสำหรับล้างแต่หน้าอย่างเดียวค่ะบางคนไม่ถูตัวนะคะ ล้างแต่หน้าค่ะ เพราะว่าถนอมใช้ค่ะ ดีมากของดีบอกต่อฟ้าทลายโจรสมุนไพรฟ้าทลายโจรก้อนนี้ ครบวงจรค่ะ ฝ้ากระจุดด่างดำกลากเกลื้อนค่ะ ทำให้กากเกลื้อนหายไปแบบไม่อำลาคนเลยค่ะ ค่ะทักคุณแม่มาได้นะคะ ก้อนละหกสิบบาทค่ะ สบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะ ใช้ดีบอกต่อนะคะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ